วันนี้นะคะจะขอเกาะกระแสนะคะ น้อง lalisa นั่นเองนะคะ เพราะว่าหลังจากเปิดตัว เอ็ม วี เพียงแค่หนึ่งวันนะคะ ทะลุรอเป็นร้อยๆล้านวิว โอ้แม่เจ้า วันนี้นะคะ ใครที่อยากประสบความสำเร็จ ใครที่อยากโด่งดังไม่ว่าจะในสาขาอาชีพอะไรก็ตามนะคะ สิ่งเดียวนะคะที่ครูเห็นก็คือน้อง lalisa นะคะเขามีความฝันอันยิ่งใหญ่ค่ะ ฝันเล็กฝันใหญ่ใช้เวลาฝันเท่ากัน น้องเขานะคะ ยอมทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน ทิ้งครอบครัวอันแสนอบอุ่น แล้วไปตามหาความฝันนะคะ ที่ประเทศเกาหลีนั่นเอง น้อง lalisa นะคะก็สามารถทำประสบความสำเร็จก็คือ มีคนรักทั่วโลก โด่งดังมากๆ ไปที่ไหนนะคะ ก็มีแต่คนมารอรับ มาแบบรออยากใกล้ชิดน้อง lalisa นั่นเอง ขนาดครูนะคะ ได้ฟังเสียงน้องร้องเพลง เวลาน้องสัมภาษณ์ว่ากลับมาเมืองไทยสิ่งที่อยากกินคือ ลูกชิ้นทอด โอ้ยแม่เจ้า ครูก็ชอบกินเหมือนน้อง lalisa เป๊ะเลยค่ะ ถึงว่าแม่สวยเหมือนกัน อันนั้นน่ะ วันนี้นะคะ ไม่มีใครบอกบอกเองนอกเรื่องนิดนึงนะคะ อยากจะบอกและเป็นกำลังใจกับน้องๆหนูๆนะคะว่าความสำเร็จนะคะ มันต้องเกิดมาจากความคิดที่มันใหญ่ ความฝันที่มันใหญ่ แล้วลงมือทำมัน ระหว่างทางมีอุปสรรคไม่ยอมแพ้ เดินหน้าต่อจนถึงเส้นชัยนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างของน้อง lalisa เป็นตัวอย่างไว้นะคะ เป็นเยาวชนที่เป็นตัวอย่างที่แสนจะดี และก็ทำให้ผู้คนนะคะ ในโลกใบนี้ต่างหลงรักเธอนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะ และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝันใหญ่ค่ะ